สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้มาดูกันว่าการทำ smart home แบบ local ดีกว่าอย่างไร ก่อนที่จะไปดู smart home แบบ local เราไปดู smart home แบบปกติกันก่อนนะแบบว่าคนทั่วไปใช้ก็ใช้กันยังไงนะอย่างเช่นคุณมีไฟที่สามารถต่อลิงก์แอปได้นะคุณซื้อไฟมาคุณต่อแอป คุณโหลดแอปอะไรเรียบร้อย ตัวไฟมันก็จะเชื่อมต่อเข้ากับคลาวด์ของผู้ให้บริการนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลกัน แล้วเราก็คุมผ่านแอปอ่ะอันนี้ปกติดีไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดวันไหนเน็ตคุณล่มนะครับ ไฟมันก็จะวิ่งไปหาผู้ให้บริการไม่ได้ เพราะว่าผู้ให้บริการมันอยู่บนคลาวด์ไง มันไม่ได้อยู่ในบ้านของเรา ทีนี้แหละครับ smart home แบบ local มันจะดีกว่าตรงนี้นะครับ ก็คือทุกอย่างมันเป็นของเราหมดเลยนะครับ พวกอุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์ เครื่องที่แบบว่าคิดคำนวณทุกอย่าง ทุกอย่างมันอยู่ในบ้านของเรานะครับ หมายความว่าถ้าเกิดคุณเน็ตล่มเน็ตดับอะไรพวกนี้อุปกรณ์มันก็ยังใช้ได้อยู่นะอย่างเช่นตรงนี้ผมมีชุดสาธิตตรงนี้นะอันนี้ก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ ระบบ smart home ของผมนะครับใช้ Raspberry Pi นะผมมีไฟ Zigbee ผมมีกล้องนะผมมีไฟไอ้วิ่งวิ่งอันนี้เป็น LED นะครับแล้วก็ทุกอย่างผมสามารถคุมผ่านคอมพิวเตอร์ตรงนี้ได้นี่ผมปิดไฟข้างหลังนะครับ ผมปิดไฟอันนี้ผมเปิดอันนี้นะครับโอเค ตอนนี้เน็ตผมใช้ได้ ผมใช้ได้ปกติ แต่ถ้าเกิดบอกว่า เน็ตผมดับอ่ะ ทุกอย่างปกติดีนะครับ ไม่มีเน็ตใช้ จริงเปล่า ตามนั้นนะครับ ไปแล้วสำหรับวันนี้ไปเข้าหัวแลนด์ใหม่ก่อน สวัสดีครับ